วันนี้นะฮะเรามาบ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่งหลังเนี้ยเราตอกไปละนะครับเสร็จแล้วเนี่ยลูกค้าเรียกเรากลับมาจะตอกด้านหน้าอีกนะฮะเราก็เลยได้พามาชมกันว่าสิ่งที่เราตอกไปอ่ะมันเป็นยังไงบ้างลูกค้าเขาต่อเติมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกัน นะเห็นไหมฮะนี่ส่วนต่อเติมออกมานะครับ ถ้ามาดูเนี่ยถ้าเกิดมีการทรุดเนี่ยรอยพวกนี้จะต้องมีรอยร้าวทั้งหมด แต่เนื่องจากเวลาเราต่อเข็มอ่ะของบริษัทเราอ่ะเค้นมากจริงๆ นะครับผมฉะนั้นเนี่ย ดูสิรอยร้าวเนี่ยไม่มีเลยเราพยายามตอกให้เน้นให้ถึงชั้นดินดานมากที่สุดเนี่ยไม่มีการทรุดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน อันนี้มาชมกัน นะฮะอันนี้เป็นเสาที่ต่อเติมขึ้นมาใหม่ นะครับนี่คือโครงสร้างบ้านเดิมถ้าเกิดบ้านทรุดเนี่ยมันจะมีรอยร้าวละอันนี้ไม่มีรอยร้าวเลย เนียนกริบสนิทหมดนะครับดูอีกจุดหนึ่ง นี่ไม่มีรอยร้าวเลยระหว่างรอยต่อระหว่างนี่กำแพงบ้านเดิมนะอันนี้ของต่อเติมออกมานะเนี่ยไม่มีเลยไม่มีรอยร้าวรอยทรุดเลย นะครับเนี่ยฮะดูตลอดทั้งแนว ไม่มีรอยร้าวเลยนี่คือพื้นเสาเข็มไมโครไพล์เหมือนกันแต่คุณภาพอาจจะไม่เหมือนกันบางหลังเนี่ยบ้านติดกันเนี่ยบางทีอาจจะลง ได้ตื้นนะครับแต่ของเราไม่เราพยายามเค้นให้เข็มเนี่ยลงไปถึงชั้นดิน ที่ลึกที่สุดให้เท่ากับตัวบ้านเพื่อไม่ให้เกิดการทรุดตัวภายหลัง